โอ้ยเอาดีเฮ้ยผมแพ้นะเนี่ยนี่ไงความกากของตัวนี้มังกรไม่ใช่คอมมาดิก็คือ trade เอาตังค์ครับ redeem 8มันถึงไหมเนี่ยก็ถึงอยู่นี่ว่ะแต่เล่นแบบนี้มันดูโง่มากนะเล่น8 redeem ใช่เออทำไมไม่มีเวนเซตนั้นว่างั้นลูนานจูแล้วใช่แปลได้เลยได้ครับคือเซตนี้มันเปลี่ยนมาครับแต่ก่อนมัน369เว้ย redeem มัน3680โอ้ดูเหมือนมันก็น่าจะต้องเล่น6 redeem แหละ อะไรนะ หรือ5 บาท 3 ดาวเหมือนเดิม ไปเว้ย5 บาท 3 ดาว Fuck โอ้ไม่ได้ละ เฮ้ย ขอหน่อย เฮียซุปเปอร์ไซย่าแล้วเนี่ยน้องฮึบ โบะ พูดรักไอเกมกันนะเนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย อันนั้นก็ได้เอาเม็ดเอาไม่ทันแล้ววะ ใช่ขอโทษไม่ได้อ่านแชท พี่ภูลงไป800แต้มแล้วพี่หนักมากเว้ย เดี๋ยวก็ขึ้นได้ครับปกติครับ อีกจริงไงขึ้นได้อยู่แล้ว ผมดิ ไงพี่ภูไปถึงไงพี่ภูขึ้นได้อยู่แล้ว ว่าผมถึงสอบมานอนแค่ชั่วโมงหลายวันแต่วันนี้อยู่ดีกินโอเลี้ยงนอนไม่หลับเลยคราวนี้เอาโอเลี้ยงมันมีนี่เหรอ ทำไมแอดมันมาเยอะขนาดนั้นนะน้อง มาอะไรขนาดนั้นนะอุ้ยอะไรอ่ะ The Blood Harbor Zealot Zealot แปลว่าอะไรอ่ะก็เห็นคำนี้หลายหลายทีแล้วแต่ไม่รู้เลย มีคาเฟอีนพี่ชาเย็นโกโก้มีไหม ชาเย็นมีไหมครับ แล้วโกโก้มีไหม พวกชาจะมีอ่อนๆนะเว้ย ซีลอตคนคลั่งอ๋อไปอ่านใหม่ The Blood Harbor Zealot Blood Harbor นี่ประมาณนี้ปะ นักเชือดในน้ำอะเรียกว่าอะไรวะเออประมาณนั้นมั้ง โอ้สามแพรมาเฮ็ด แต่เซตเนี้ยตัว ฟิดเดิลไม่เป็นตัวเขาเรียกว่าไงวะ ไม่เป็นตัวใส่ splash นะเผื่อใครไม่รู้ แต่ก็ไม่รู้นะว่าปรับพอมาเล่นตอนนี้มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าแบบไอเชี่ยถ้าเราเล่นดอมิเกอร์ได้ splash มาใส่ให้ใครฟิดเดิลถ้าเราได้ redeem ใส่เอา splash มาให้ใครฟิดเดิลมีอะไรอีกวะมีอีกอันหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ละไอ้ตัวใส่ splash อ่ะบอกเลยไอ้ฟิดเดิลอ่ะ trade แม่งเก่งด้วย โอ้ย MF รีโล bro ไอแคนาเนียแม่งก็ยังไอ้นี่อยู่นะ ไอ MF เนี่ยไม่ช่วยอะไรเลย What เนี่ย splash redeem นะนี่ วาระผมไปไหนอ่ะผมขายไปเหรอฟาก ผมขายวาระไปเหรอวะ ใช่แหละน่าขายตอนทำ10 บาทแรกๆมั้ง บุ้ม อักลีโลก็เล่นได้นะ คอมมะเร็งคอมหนึ่ง พี่ลองซื้อแอดดูสีอย่างนีออนสำหรับผมแอช โอ้ยเกมนี้จะเป็นอีกเกมที่เราจะ อะไรนะ Invoker Iron Clad Legionnaire เกมนี้จะเป็นอีกเกมที่เราจะ อะไรวะ พูดไม่ออกสักทีอ่ะ จะพยายามไปไอ้นี่3โอเคปะดิวปะทีโม3โอ้ my bad ว่ะไอ้เชี่ยยืนไม่ดีชิบหายละ ยืนไม่ดีไอเวน อุ้ยแต่ได้อยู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 ่ เหี้ยรัก เหี้ยรักยืนนานจัด แต่ไม่ไหวอะเด็ โอ้จบอย่างไว เหี้ยยาวแม่งโคตรบ้าเลยวะ ยาวห้อยเบลอันเดียวเหี้ยโคตรแรงเลยเดี๋ยวฟัก รู้แหละว่ามันเก่งเหี้ยแต่นี่มันก็เก่งไป ไหนพี่คนนั้นด้วยที่อยากดูอะยังอยู่ปะตอนบ่ายเกมนี้คิดว่าน่าจะได้นะไอ้เชี่ยแต่ก็เหมือนเกมเนี่ยเลยแต่ก็ไม่รู้ว่ะโอ้ยลืมยาอีกแล้ว แรงจัด the fuck ไม่ได้ละมั้งเนี่ย ปาดอย่างสวยมันปาดตามไกลสุดแล้วผมยืนอย่างนี้เองแหละ อยากเล่นเคลอะเคล8รีดีมจะรู้ป่ะต้องกูสู้กันเบสป่ะวะโอ้เดี๋ยวไอ้เหี้ยต้องเอ็ดออฟไนท์วะ ห้องนี้แอสซัสซินกี่บ้าวะ1 2อ๋อเนี่ยอีกอันนึงนี่ไงเนี่ยนึกออกแล้วเนี่ยนี่ไงสเปดที่ฟิดเดนใส่นี่นึกออกเลย <laughs> นี่แอสซัสซินนั่นแหละไอ้สัส <laughs> นึกออกเลยเชื่อนี่แหละสเปดนี้นั่นแหละ ลืมไปได้ยังไงว่า แต่อันนี้เลย แต่ใครที่ผมพูดอ่ะมีอีกอันนึงอ่ะที่ผมนึกไม่ออกไอ้เชื่อมันคืออันนี้เลย อันนี้นี่แหละสเปดที่ฟิดเดิลชอบ โอ้โดนเทสดึงไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ย เซตนี้แม่งวางมุมไม่ได้เลยว่ะ มันเลงเหรอหมายถึงอะไรนะครับฟิดเดิล ฟิดเดิลตัวมันเป็นซีจีบอร์ดครับแต่ว่าเวลามันใส่สเปคมันเก่งครับ skill แม่ง skill มันแรงแต่ว่า มันไม่มีอะไรเลย trade มันไม่มี trade damage นะถ้าหมายถึงฟิดเดิลนั่นเนี่ยตัวไม่มีอะไรเลยเพราะมันเป็น mystic อะกับ Revenant อะส่วนใหญ่มันก็เอามาใส่สเปคใส่ตัดฮิวอะใส่เมอร์โลกับสเปค ก็แรงแล้ว ล่าง ไปเท่าไหร่เคลไอเชียเราต้องรอขั้นท้าย พอดได้นะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้แมนฮึบ จะไปทำ5 บาท 3 ดาวให้ได้ โอเค แต่ตอนนี้ขออนุญาตให้มันพ้นจากตรงนี้ก่อน Here she comes. ออดไปก่อนแหละ สวัสดีครับสวัสดีผู้การครับ กรีดโอ้โหไม่ยังโดนขัดได้เหมือนเดิมเลยเชี่ย ไม่ยังโดนขัดได้เหมือนเดิมเลยว่ะ แต่เคลใส่เอดีแม่งแบบแม่งเก่งกว่าเยอะเลย แต่แอสเซชั่นได้แม่งบ้าจริง ขอโลหน่อยได้ไหมล่ะ I just need อ้าว หายไปไหนหมดฮัลโหล โหเต็มหน้า เต็มหน้า เอ้ยแคทหน่อยน้อง เร็ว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  แปลงร่าง ปับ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 มา เขียวเอาให้เขียวเอาให้ เขียวเอาให้ นี่5 บาท 3 ดาวที่ทำยากเหมือนกันนะบอกเลยที่ผมยังไม่ซื้อแล้วเนี่ยผมจะเผื่อทำตัวอื่นได้ตอนนี้แม่งซื้อไปก็ไม่ได้เล่นอ้าว อ้าว เดี๋ยวบัฟก็ได้วะ ไม่ทันแล้ววะน้องเกวนพี่สองแล้วน้องฮัลโหล เกวนพี่สองแล้ววะน้อง ไป GG แต่ถ้าน่าทำได้อยู่นะถ้าไป10ได้ทีโม่แต่ตัวอื่นอ่ะผมว่าทำผมเกมนี้ผมน่าทำได้แน่นะถ้าไม่มีใครตายก่อน โอ้ยจะเส้นอีกแล้วไม่เป็นไรเราเป็นเกวนเราบ้าจัดผมบอกเลย เกวนเราบ้าจัด เกวนเราบ้าจัด <laughs> เกวนเราบ้าจัดผมบอกแค่นี้ เกวนเอาให้อ่ะหนึ่งแคสตายหมดอ่ะ ไปก็ วันนี้ผมบอกเลยนะมันคือ5 บาทแหละแม่ง skill คล้ายๆเซต ที่เราเล่นอยู่นั่นแหละแต่แม่งบ้ากว่ามีอันเนี้ยรอบๆได้ รอบๆเพื่อนได้เกาะตันเวท ความทนทานได้ความทนทานแต่ก่อนได้เกาะตันเวทป่ะวะถ้าผมจำไม่ผิดโคตรบ้า โดนบิดดูหนังเหรอ แกเขาไม่สนใจฉันแล้วอ่ะ เปียสเขาไม่สนใจฉันแล้วอ่ะ โอ้ผมทำทีโมได้นะ3 ดาวแต่ต้องมีเงินเยอะมากเลยอะตอนนี้ เพราะตอนนี้ผมไปได้ละ ขอได้ปะอยากทีโม่3ว่ะจะเอาไปลง YouTube อ่ะเกมทำได้นะเว้ยห้องปูด้วยอ่ะห้องปูด้วยอ่ะโหหยิบ3อีคอนแล้วบวกห้องปูอีกอ่ะไม่ได้ก็ต้องได้แล้วปะวะเกวนผมน่าจะแบกยาวๆเกมนี้ผมน่าจะชนะแล้วอ่ะเกวนผมน่าจะแบกยันจบเกมอ่ะถึงผมไม่ได้ปรับบอร์ดอะไรอ่ะคิดว่า แต่ตอนก่อนหน้านี้ผมก็เกวน3มาแล้วนะ โดนไปเอ้ย หล่อนอยู่ฝั่งใครกันแน่หล่อน จะอยู่ฝั่งใคร พูดกันมาตรงนี้เลย ทำไมไพ่มันถึงไม่แรงวะทำไมตอนฆ่านี่ผมมันแรงจัง ไปเคียวตีตึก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  โอ้ยตอนนี้แบบเกวนแย่งซีนจัด <laughs> จะ3ละไป55แล้วกันรอคนใกล้ตายแต่ผมต้องเลือก56นะแต่ผมว่าผมไม่น่าแพ้ใครปะวะตอนเนี้ยหรือแพ้ได้วะที่ผมอยากได้ดูปะได้ดูคือจบเลยเว้ยโอ้โหไป8 คิว2ได้ยินนะรู้หมดเอ้ย โหดูเกวนผมดิ เกวนผมแม่งบ้าจัด เกวนผมมันบ้าจัด เกวนผมมันบ้าจัดแค่นั้น ปับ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  damage 16,800โอ้ยเพิ่งเกมจบแล้วปะ เกวน3อีกแล้วว่ะตอนบ่ายผมก็ทำเกวน3ไปแล้วนะ ขอทีโม่ด้วยดิขอทีโม่ด้วยดิได้ปะน้องๆหนูๆอยากดูทีโม่กันนะไม่ได้อยากดูตัวนี้นะ อ๋อโดนเวียโก้ดูด อะไรโอ้โหเกวนเอาให้หมด ผมว่าไพ่มันบั๊กเปล่าวะที่เคียวผมไม่ค่อยตายอ่ะ คิดว่านะ What ตอนนี้ผมไม่ได้สนเกวนแล้วอ่ะเพราะผมทำได้แล้วอยากได้ทีโม่อ่ะอยากได้ทีโม่อ่ะขอทีโม่ได้ปะ ผมจะทำทีโม่นะให้ขอเก็บตังค์ก่อนเลยขายเลย ไม่ใช่มันฮิตง่ายจังวะมันเข้าใจได้แหละมันพูเยอะถูกปะมันพู50ตัวนะทุกคนไอ YouTube ผมมีคลิปสำรองไปแล้ววะดิคลิปเกวน3เหมือนกันตอนบ่ายแต่ขอทีโม่ถ้าได้ทีโม่ผมไปเลยทีโม่หน่อยทีโม่หน่อย5 บาท 3 ดาวที่ทำยากที่สุดใน TFT เป็นไงชื่อคลิปผมคิดไว้แล้วอ่ะไอ้ห่าเหลืออย่างเดียวฮิตได้เปล่า เหลืออย่างเดียวเลยเว้ยฮิตได้หรือเปล่าแค่นั้นเลย ทีโม่ได้แล้วเนี่ย ขอทีโม่หน่อยขอทีโม่หน่อย คือมันไม่มีอะไรเลยเว้ยแม่งขอแค่เราเจอทีโม่อะเพราะมันไม่เสียตังค์ในการซื้อเว้ย มันเสียแค่เลือดเว้ยเลือดผมพอเว้ยผมขอแค่เจอทีโม่ในเงินแค่เจอแบบทุก3 roll ผมก็ฮิตแล้วเว้ย แต่มันจะไม่เจอเว้ย เอา3ตัวนี้ก่อนแน่ๆหนูวะ ตัวอื่นค่อยว่ากัน ดูปะจบ ขอทีโม่อ่ะขอทีโม่ก่อนตอนนี้ผมเน้นทีโม่กับตัวนี้ก่อนแล้วกันเคลอ่ะเคลก็จะฮิตเหมือนกัน ทีโม่จ้า ฮัลโหล ฮัลโหล ถ้าผมแพ้ผมไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะผมแพ้ปะเนี่ย ผมเกือบแพ้วีเอโก้ไอ้เชี่ยเอาดี ขอได้ไหมอ่ะขอเล่นได้ไหมอ่ะกัมมี่เบ ได้แล้วเว้ย ทำได้แล้วทีโม3วู้ฮู้ ไอเชี่ยซื้อทีโมจนสตรีมมี่ drop อะแล้วก็ได้ dupe มา ไปครับ เหี้ยโคตรบ้า โคตรบ้าไปทำตื่นต่อ ให้เคลโชว์บ้างให้เคลโชว์บ้างไปกี้ทีโมมิน่ะโชว์เดียวเลยไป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 ขายต่อ ขายต่อ โอ้โหชีวิตว่างๆของ foeman ไปชาร์จ ปึ๊บ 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 ปึ๊บสรุปกูตาย โอเคโชว์หน่อย show off หน่อยโอเค ไป ไฮเมอร์ต่อไฮเมอร์ต่อไฮเมอร์ต่อ <laughs> ไฮเมอร์ต่อไฮเมอร์ต่อ ไอ้ผม10เกมนี้ผม10 Redeemer ได้เหมือนกันนะ เนี่ย spat Redeemer อีกอัน2อัน ไฮเมอร์ต่อไฮเมอร์ต่อ show off หน่อย show off หน่อย ว่างจัดอ่ะ บอกเลยเกมนี้ <laughs> แค่เกมนี้คือ ขอเนี่ยเผื่อใครอยากดูเผื่อใครอยากดูว่าไอ้ตัวไหนทำอะไรได้3ดาวนี่ผมทำในคลิปเดียวเลยแบบ show off เลย ไป เปลี่ยนทุก turn อ่ะ โอ้ยเอาดีเฮ้ยผมแพ้นะเนี่ย ไปเร็ว นี่ไอ้ความกากของตัวนี้ แคสเร็ว ผมลองให้ดูโอ้ ไอ้เหี้ย ว่าอย่านะครับลองให้ดูแล้วลองให้ดูแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยมันยังไม่คิดจะแก้เลยนะเว้ยอันนี้คือเป็นเหมือนแต่ก่อนนะเว้ย ว่าถ้าป้อมมันหายมันจะไอ้เนี่ยมันจะป้อมมันจะไม่ยิงอ่ะมันจะสร้างป้อมใหม่อ่ะเนี่ย5 บาท 3 ดาวเป็นไงเชี่ยคอนเทนต์จัดผมบอกเลยคลิปเดียวคุ้มหมด ไอเชี่ยแต่ผมบอกเลย3ดาวไฮเมอร์นี่คือเหมือนแต่ก่อนเป๊ะคือเผื่อใครไม่รู้นะ skill มันถ้ามีป้อมอยู่มันจะให้ป้อมมันพ่นไฟแต่ถ้าไม่มีป้อมมันจะเรียกป้อมแทนมันไม่มีเอฟเฟกต์อลังการเหมือนเซตใหม่ๆ5 บาท 3 ดาวคือ5 บาท 3 ดาวเลยแบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่ม